สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของตัวอย่างใหม่ของ Thor Love and Thunder ดีกว่านั่นเอง ก็เรียกได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหายไปหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับเพราะผมเนี่ยเป็นร้อนในเว้ยทุกคนแล้วก็แบบเจ็บปากมากนะครับผมพูดไม่ได้เลยนั่นเอง ตอนนี้เองเนี่ยก็ยังเป็นร้อนในอยู่แต่ก็พอพูดได้แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมือนไม่เจ็บแล้วอะแต่เอาลิ้นไปดุนๆก็อาจจะเจ็บๆหน่อยอะไรแบบนี้นะครับผมก็โอเค กลับมาทำคลิปกันได้นะครับก็มาพอดีเลยนะครับผมกับตัวอย่างใหม่ของธอร์นั่นเองนะครับนั่นก็คือตัวอย่างที่เปิดเผยวายร้ายออกมาสักทีนะครับผมนั่นก็คือตัวของ Gorr the God Butcher นั่นเองครับตัวละครนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมแถมได้ตัวของคริสเตียนเบลเนี่ยมารับบทด้วยนั่นเองเฮ้ยในตัวอย่างนี้มีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้างมาเรามาดูกันดีกว่านะครับเริ่มกันที่ช็อตแรกกันเลยดีกว่าช็อตแรกเนี่ยนะครับผมคือช็อตที่ตัวของธอร์เองดูเหมือนว่าเขาเองกำลังนั่งสมาธิอยู่บนต้นไม้ถูกไหมช็อตนี้เองเนี่ยเป็นช็อตเดิมเลยนะครับจากตัวอย่างที่แล้วนะแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมมันมีอะไรต่างออกไปนะครับก็เรียกได้ว่าในตัวอย่างแรกเนี่ยเราจะเห็นตัวของธอร์นั่งสมาธิอยู่คนเดียวนะครับผมแต่ในคราวนี้เองเนี่ยเราจะเห็นว่ามีคนเนี่ยเดินขึ้นไปหาเขาด้วยก็เรียกได้ว่าในตัวอย่างแรกมีการตัดออกไปนะครับซึ่งคนที่เดินขึ้นไปหา2คนเนี่ยนะครับผมถ้าซูมไปดูเนี่ยมันก็จะเป็นเงาผู้ชายหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเงาผู้หญิงหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นทีมของการเดียนนะครับผมเงาผู้ชายเนี่ยน่าจะเป็นตัวของปีเตอร์ควิลนะครับผมแล้วก็เงาผู้หญิงเนี่ยน่าจะเป็นตัวของแมนทิสแต่อาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นเจนฟอสเตอร์อาจจะเป็นตัวของวาคิลี่อาจจะเป็นตัวของเนบิวล่าหรือกามอล่าเองก็ได้ถูกไหมอันนี้ก็ไม่ยืนยันนะแต่ถ้าถามผมเองเนี่ย choice แรกที่ผมจะเดาก็คงจะเป็นแมนทิสนะครับจากนั้นเองนะครับผมไปที่ช็อตถัดไปกันเลยในช็อตถัดไปนะครับผมเราจะเห็นว่าตัวของคอกเนี่ยเล่านิทานให้กับคนในดาวดวงนี้ฟังซึ่งคนในดาวดวงนี้เองก็คือเผ่าพันธุ์ตัวสีฟ้านะครับผมที่เรียกได้ว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นชาวคลีหรือเปล่าแต่พอเฮ้ยเราได้เห็นถึงความเป็นมิตรกันระหว่างการเดียนกับเผ่าพันธุ์นี้เองเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยอาจจะได้เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้มากขึ้นและมีหลายๆคนนะครับผมบอกว่าไอ้คนพวกนี้เนี่ยคือเผ่าซาโทอันนะครับผมซึ่งเผ่านี้เองเนี่ยนะครับผมเฮ้ยตัวฟ้าแต่ดูจากผมสิผมมันสีแดงๆนะครับผมมันเหมือนกับใครเลยครับตัวของยอนดูยังไงเลยครับผมผู้ซึ่งเป็นเหมือนพ่อของปีเตอร์ควิลเลยก็เรียกได้ว่าดาวดวงนี้อาจจะถูกรุกรานถูกไหมก็เรียกได้ว่าเฮ้ยตัวของยอนดูเองก็มีบุญคุณมากอ่ะเพราะฉะนั้นเองตัวของการเดียนจะมาช่วยเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรและถ้าหากมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะครับผมดาวดวงนี้เนี่ยก็คือดาวเซนทอรี4นั่นเองครับแล้วมันก็จะอยู่ในกลุ่มดาวของ Alpha Centauri นะครับผมซึ่งเราจะเห็นดวงอาทิตย์ได้เลยดวงอาทิตย์ดวงนั้นเนี่ยนะครับผมคือ Alpha Centauri ถูกไหมก็เท่ากับว่านี่มันอยู่ในระบบสุริยะของ Alpha Centauri นะครับผมแล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับมันจะสามารถโยงไปยัง Easter Egg ที่ได้ปรากฏมาใน Eternal ได้เพราะใน Eternal เองอ่ะได้มีการพูดถึงดวงดาว Centauri 6 นะครับผมและอันนี้เป็น Centauri 4 ถูกไหมก็เรียกได้ว่าเป็นดวงดาวที่อยู่ในระบบของ Alpha Centauri นี่แหละแล้ว Centauri 6 เองอ่ะเป็นดวงดาวที่ทาง Eternal เองอ่ะเคยช่วยในการที่จะฟักไข่ตัวของ Celestial มาแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่า น่าจะเป็นแบบนั้นนั่นแหละครับ ก็เลยเรียกได้ว่ามันอยู่ในกลุ่มดาวเดียวกันนะ เป็น Easter egg มาตรงนี้ แต่ความเชื่อมโยงเนี่ยยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าก็มีคนคิดกันไปเนี่ยฟุ้งเฟ้อสุดๆไปเลยนะครับผมว่าเฮ้ยไอ Centauri 6 ที่เคยเอ่ยถึงไปเนี่ยอาจถูกทำลายไปแล้วถูกไหมในตอนนี้เองอะแล้วแบบว่าหลายๆคนบอกว่าไอความจงใจที่ต้องมาอยู่ที่ Centauri 4 เนี่ยเพื่อที่จะสื่อถึงจุดกำเนิดของกอครับกอเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ในดวงดาว Centauri 6 นะครับผมแล้วพอมันถูกทำลายไปเนี่ยกลายเป็นว่ากอเองอ่ะดันรอดชีวิตมาได้ถูกไหมแล้วเรียกได้ว่ามันก็จะเป็นพูดไปถึงสงครามระหว่าง Knull กับ Celestial ด้วยนะครับผมก็คือเรียกได้ว่ามันดูจะเชื่อมโยงกันได้ผ่านเรื่องราวใน comic อ่ะก็เลยมีการเอามาเชื่อมโยงกันในตรงนี้นะครับแล้วก็เชื่อกันว่ากอเองเนี่ยน่าจะมาจากดวงดาว Centauri 6 หรือเปล่านะครับผมแล้วกอรอดชีวิตมาได้และเห็นว่า Eternal เนี่ยเป็นคนทำเรื่องราวพวกนี้นะครับซึ่งมันก็คือเทพเจ้าใช่ไหมคือแบบว่าเฮ้ยคนในดาวก็มักจะเห็น Eternal เป็นเทพเจ้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเองเขาก็เลยอาจจะเกลียดเทพเจ้านับตั้งแต่จุดนั้นเป็นต้นมาเลยเป็นจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ความแค้นเทพเจ้าที่เขาจะมาปลดปล่อยนะครับผมในหนัง Thor Love and Thunder นี่เองจากนั้นเองนะครับผมไปดูที่จุดถัดไปกันเลยเราจะได้เห็นช็อตแวบหนึ่งนะครับมาที่ตัวของ New Asgard นั่นเองซึ่งเปลี่ยนมุมแล้วนะจากมุมที่เราได้เห็นจากตัวไอ้ trailer ตัวก่อนเนี่ยพอมาอันใหม่เนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าหุ้ย New Asgard เนี่ยมันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเต็มๆเลยถูกไหมนะครับผมเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวไปเลยเนาะดูมีเรือ cruise ship อะไรเนี่ยมาเต็มไปหมดเลยนะครับผมเศรษฐกิจเองเนี่ยก็ดูจะเฟื่องฟูมากๆเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเรือ cruise ship เองเนี่ยก็มีลายหน้าของ World Stack อะติดอยู่ด้วยนะครับผมก็เป็นหน้าแบบใช้ลายเส้นแบบโบราณอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็จะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยในแอสการ์ดเองเนี่ยแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีของโลกมนุษย์มาด้วยอ่ะเขาก็ยังมีเทคโนโลยีจากแอสการ์ดมาด้วยเหมือนกันก็เท่ากับว่าในตอนนี้เองอ่ะโลกก็ไฮเทคขึ้นไปอีกส่วนหนึ่งแล้วถูกไหมเหมือนมีเทคโนโลยีแอสการ์ดเนี่ยมาผสมปนเปอยู่ในโลกด้วยนะครับผมก็เจ๋งขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งด้วยเหมือนกันนะแต่ยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมเพราะว่าเราจะเห็นแบบเฮ้ยเป็นเมืองแอสการ์ดถูกไหมแล้วก็จะมีเหมือนตรงใกล้ๆเนี่ยตรงมุมใกล้สายตาเราที่สุดเลยตรงล่างๆอ่ะเป็นเหมือนทุ่งถูกป่ะแต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันเป็นสนามกอล์ฟนะครับผมแล้วในสนามกอล์ฟเนี่ยมันก็มีเหมือนรูปปั้นเนี่ยอยู่ด้วยนะครับซึ่งรูปปั้นนั้นนะอาจจะเป็นรูปปั้นของโอดินหรือเปล่าว่าสถานที่ตรงนั้นอาจจะเป็นสถานที่ที่โอดินเนี่ยเสียชีวิตลงนะครับผมแล้วก็เป็นสถานที่ที่เฮล่าเองอ่ะได้ทำลายค้อนโยเนียลงตรงนี้ด้วยก็คิดว่าเอ้ยอาจจะเป็นตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับจากนั้นเองนะครับผมไปที่จุดถัดไปกันเลยในช็อตต่อมาเนี่ยนะครับจะเป็นช็อตที่เรียกได้ว่าดูเหมือน Guardian อ่ะจะแยกทางกับตัวของตอแล้วถูกปะตัวของตอเองก็อยู่กับคอกต่อนะครับผมแล้วก็เขาก็ได้ใช้ Stormbreaker เนี่ยในการเสกสายฟ้าลงมาเพื่อเปลี่ยนชุดเขาให้กลายเป็นชุดแอสการ์ดอีกครั้งหนึ่งซึ่งในตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยมุมกล้องอ่ะมันดูแปลกๆแล้วน่าจะมีคนอยู่มากกว่าแค่2คนนะน่าจะมีอีกคนนึงอยู่ด้วยนะครับผมซึ่งหลายๆคนก็คิดว่าอาจจะเป็นเบต้าเรบิลหรือเปล่าซึ่งก็มีเป็น Easter egg นะครับผมมาใน ตัวของ Thor Ragnarok ไปแล้วนะครับในตอนที่อยู่ในซากาเนาะก็คิดว่าเอ้ยนี่อาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการปรากฏตัวของเบต้าเรบิลแล้วหรือเปล่านะครับจากนั้นเองนะครับก็จะมีช็อตฮาๆให้เราได้เห็นเพิ่มเนาะก็เรียกได้ว่าหนังของ Thor เนี่ยในตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนหนังตลกของ Marvel ไปแล้วก็เป็นช็อตที่เขาลดความอ้วนนะเนาะในตอนนี้เราก็ได้เห็นช็อตอื่นๆเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็เรียกได้ว่าดูตลกดูน่ารักดีแต่แบบว่าอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมขึ้นมาจากตอนที่แล้วนะครับผมซึ่งก็ได้เล่าไปแล้วเนาะว่าไอ้โครงกระดูกนั่นน่ะที่เป็นโครงกระดูกยักษ์อาจจะเคยเป็นโครงกระดูกของเทพเจ้ามาก่อนก็ได้นะแต่แบบถูกกอฆ่าตายไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะอันนี้บอกไว้ก่อนจากนั้นเองนะครับก็จะเป็นช็อตที่มาที่โลกเลยถูกไหมก็เรียกได้ว่าเป็นช็อตที่นิวแอสการ์ดเนี่ยกำลังถูกอะไรบางอย่างโจมตีอยู่ซึ่งมันเป็นสีดำๆนะครับผมแล้วก็แบบเฮ้ยดูเป็นแบบเอเลี่ยนที่เรามองไม่ได้เห็นภาพดีนะว่ามันคืออะไรกันแน่แต่สิ่งที่เราเห็นได้เลยก็คือชาวเมืองเองเนี่ยก็มาช่วยด้วยนะครับซึ่งชาวเมืองก็คือชาวแอสการ์ดถูกไหมก็มาช่วยต่อสู้กับไอ้สิ่งพวกนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นช็อตที่ตัวของ Thor เองอะเฮ้ยเหมือนเจอกับโยเนียแล้วแบบกำลังจะเรียกโยเนียอยู่แต่ในตอนนั้นเองโยเนียก็ได้พุ่งกลับไปนะครับซึ่งในช็อตนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับตัวของเจนฟอสเตอร์แต่ทีนี้เองเนี่ยช็อตที่มันแหม่งๆอยู่นะครับผมก็คือเฮ้ยต่อจากนั้นเองอะช็อตคุยกันอะจะเป็นช็อตที่ตัวของ Thor มาเต็มยศแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่หมวกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งมันเป็นคนละชุดนะครับผมกับในตอนที่เราเห็นตอนแรกเลยก็คาดว่าเนี่ยอาจจะเป็นการตัดให้สับสนนะครับผมก็คือในอันนั้นอาจจะเป็นช่วงแรกของการต่อสู้สู้กันไปเรื่อยช่วยกันไปนั่นแหละแต่ยังไม่ได้คุยกันแต่พอสู้กันจบแล้วการต่อสู้จบแล้วเนี่ยนะครับผมต่อได้ชุดใหม่ได้อะไรมาแล้วเนี่ยเฮ้ยค่อยมาคุยกันต่อนะอะไรแบบนี้ดูดิมันไม่สอดคล้องกันถูกไหมมันเป็นคนละชุดกันแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยไอ้พวกอสูรดำๆพวกนี้เนี่ยนะครับผมน่าจะเป็นพวกริ้วล้อของกอนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือน spin-off ออกมาจากดาบเนโครซอสนะครับผมที่เราจะเรียกกันว่า Black Berserker เพราะว่าตัวของกอเองเนี่ยแบบเฮ้ยเดินทางฆ่าเทพมานานมากๆเลยแต่แบบจักรวาลมันกว้างใหญ่มากถูกปะมันไม่รู้จะฆ่ายังไงให้หมดนะครับผมก็แบบโหฆ่าดาวนี้อีกไปดาวนั้นอีกโอ้โหเป็นล้านดวงอ่ะไม่รู้จะฆ่ายังไงก็เลยทำการสร้างไอ้พวก Black Berserker ออกมาเนี่ยเพื่อช่วยทุ่นแรงของเขานะครับผมในการเดินทางไปฆ่าเทพในที่ต่างๆกลายเป็นลูกสมุนของกอไปโดยปริยายนั่นเองแต่นับจากนั้นเองเนี่ยเขาก็รู้แล้วล่ะว่าต่อให้มี Black Berserker เองอ่ะมันก็ยังไม่ทันอยู่ดีนะครับคือเทพในจักรวาลมันมีเยอะมากๆจริงเขาก็เลยได้มีแผนการใหม่ในการที่จะฆ่าเทพในจักรวาลขึ้นมาที่จะแบบหุยล้างบางถอนรากถอนโคนเทพออกไปเลยซึ่งอันนี้เองก็เป็นเรื่องใน comic นะไม่รู้ว่าในหนังจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าก็ยังไม่บอกแล้วกันว่าคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวมันบังเอิญไปตรงกันในหนังเนาะก็จะเป็นการ spoil เอาแต่ถ้าใครอยากดูแบบเรื่องราวใน comic ก่อนก็ไปดูกันก่อนได้เลยเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในด้านล่างเลยครับผมรับรองว่ามันเดือดไม่แพ้ในหนังแน่นอนเป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่ดีที่สุดของ comic Marvel เลยด้วยซ้ำจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็จะดูเหมือนว่าเป็นช็อตที่ต่อสู้กันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าจะเป็นช็อตที่เจนเนี่ยขี่ม้าเพกาซัสด้วยถูกไหมก็ดูเหมือนว่าจะเป็นช็อตที่แบบตัดไปตัดมานะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่า มีช็อตที่เจนเนี่ยพุ่งเข้ามาในห้องโถงแห่งหนึ่งด้วยนะ ซึ่งห้องโถงแห่งนี้น่าสนใจมากๆนะครับ แต่เอาเป็นว่าเรามาดูช็อตอื่นกันก่อนละกันนะครับผมนั่นก็คือช็อตที่ตัวของเจนและจอเนี่ยนะครับผมพูดกันว่าแบบเฮ้ยไม่ได้เจอกันนานขนาดไหนแล้ว เจนเองก็บอกว่า 3-4 ปี ส่วนตัวของจอเนี่ยจำได้แม่นเลยถูกไหมนะครับ 8 ปี 7 เดือนกับอีก 6 วันนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็โชว์ให้เห็นว่าตัวของตออาจจะจำได้แม่น หรือว่าเขามั่วมาก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเลขมันดูมั่วจัดๆเลยถูกไหม8 ปี 7 เดือน 6 วันแบบ 876อ่ะมึงมั่วมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่จุดที่มันน่าสนใจตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเฮ้ยทำไมช่วงเวลา2คนนี้ดูต่างกันนะครับแบบทำไมเจนบอกว่าแค่ 3-4 ปีเอง เพราะว่าตัวของเธอไม่ได้สนใจตัวของตอมากขนาดนั้นหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่แบบนั้นนะครับ แต่เจนเองเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่ถูก blip ไปนั่นเองนะ ถูกดีดนิ้วหายไปนั่นเองนะครับผมก็เลยเรียกได้ว่าความทรงจำหายไป 5 ปีถูกไหมแบบช่วงเวลา 5 ปีตรงนั้นหายไปเนี่ยนะครับ ก็เท่ากับว่า 3-4 ปีเนี่ยกับแบบ 8 ปี 7 เดือน 6 วันนะมันก็เป็นเวลาที่พอๆกันเท่าๆกัน ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นว่าดูเหมือนว่าทั้งสองคนเองเนี่ยจะมีความทรงจำแล้วก็คิดถึงกันเท่าๆกันอยู่นะ อันนี้เดาเอานะครับผม แล้วก็เรียกได้ว่าช็อตต่อไปเนี่ยย้อนกลับไปดูในตอนที่เจนเนี่ยขี่เพกาซัสเลยแล้วกันนะ เจนขี่เพกาซัสเองเนี่ยก็เป็นช็อตที่เรียกได้ว่าเอามาจาก comic เลยนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าเพกาซัสเนี่ยก็ลักษณะเดียวกับที่วาคิลี่เนี่ยขี่เพกาซัสเลยนั่นเอง แล้วก็จะมีช็อตที่เจนเนี่ยพุ่งเข้ามาในห้องห้องหนึ่งนะซึ่งในช็อตอื่นๆเนี่ยก็จะได้เห็นว่าห้องนี้มันน่าสนใจขนาดไหน ซึ่งเดี๋ยวเอาช็อตนั้นมาให้ดูก่อนเลยแล้วกัน ห้องห้องนี้ไม่รู้ว่าห้องอะไรนะครับผมแต่อาจจะเป็นที่มาของว่าทำไมเจนเนี่ยถึงได้พลังการเป็น Thor กลับมาก็ได้ เพราะว่าห้องนี้เองอ่ะมันเต็มไปด้วยรูปปั้นของ Cosmic Being ทั้งนั้นเลยนะครับตัวขวาสุดเนี่ยคือ Living Tribunal นะครับผมแล้วก็ต่อจากนั้นเองด้านขวาเหมือนกันที่อยู่ชิดมาหน่อยเนี่ยคือ The Watcher นะครับแต่อยู่ลึกเข้าไปอะเนาะแล้วก็จากนั้นเองด้านซ้ายเนี่ยก็จะมี Death นะครับผมแล้วก็ต่อจาก Death เองเนี่ยจะเป็นตัวของ Eon หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ He Who Waits นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อจากนั้นเองเนี่ยก็เป็น Infinity นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นพี่น้องกับ 4 Cosmic Being นะก็คือตัวของ Death ด้วยแล้วก็จะมี Oblivion กับตัวของ Eternity นะครับผมซึ่ง Eternity เองเนี่ยเป็นเหมือนขั้วตรงข้ามของ Oblivion นะครับ Infinity เองเนี่ยก็ดูจะจับคู่มากับ Death นั่นเองแต่ก็เรียกได้ว่าในห้องนี้เองอาจจะมีรูปปั้นของ Cosmic Being ตัวอื่นเนี่ยอยู่ก็ได้นะครับผมแต่แบบว่าในกล้องอ่ะโชว์ให้เห็นแค่นี้ ซึ่งก็เป็นช็อตที่แบบแฟน comic อ่ะฮือฮากันมากๆแล้ว ซึ่งถ้าถามผมเองเนี่ยนะครับผมว่าวิหารนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยคิดว่าอาจจะอยู่ในโอลิมปัสหรือเปล่านะครับในเมื่อโอลิมปัสเองอ่ะเป็นที่ประชุมของเหล่าเทพจากทุกศาสนามารวมกันถูกไหมซึ่งเราก็จะเห็นเทพอียิปต์ด้วยนะครับแต่ในแบบในตัวอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นออกมานะแต่แบบว่ามันมีรูปออกมาก่อนหน้านี้แล้วถูกไหมแต่นั้นนะเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปถัดไปนะครับผมแต่เอาเป็นว่าเฮ้ยไอ้ Cosmic Being พวกนี้อาจจะทำหน้าที่เหมือนเป็นเทพของเทพเจ้าอีกทีหนึ่งซึ่งในเวอร์ชันของ comic อ่ะก็มีนะครับผมแต่อาจจะไม่ใช่ตัวละครนี้เลยก็จะเป็นเทพอีกเซตหนึ่งเพราะว่าตัวละครนี้มัน tier สูงกว่าเทพนะมันเป็นแบบระดับ Cosmic Being ไปเลยถูกไหมก็คิดว่าในจักรวาลมาเวลอาจจะไม่ได้ทำให้ยากขนาดนั้นนะครับผมก็อาจจะทำให้เป็นประมาณนี้นั่นแหละก็คือเป็นเทพของเทพอีกทีหนึ่งก็คือพวก Cosmic Being พวกนี้จากนั้นเองนะครับผมอีกช็อตหนึ่งเนี่ยเราจะได้เห็นตัวของวาคิลี่นะครับแต่เบื้องหลังของเธอเนี่ยเป็นดวงดาวที่แบบว่า เป็นดวงดาวที่เป็นเผ่าพันธุ์ของยอนดูถูกไหมซึ่งก็น่าจะคือ Centauri 4 นะครับผมก็คิดว่านอกจากไอช่องที่อาจจะเป็น Beta Ray Bill แล้วว่าอาจจะกลายเป็นตัวของวาคิลี่เฉยๆก็ได้นะแต่ผมคิดว่าอาจจะมีตัวละครลับตัวอื่นเนี่ยซ่อนอยู่แต่เรียกได้ว่าก็หมายความว่าในการที่จะต้องแยกกันระหว่างตัวของจอและทีมการเดียนเนี่ยก็เพราะว่าวาคิลี่เนี่ยมาตามตัวของตอกลับไปต่อจากนั้นเองเนี่ยก็จะเป็นการปรากฏตัวของกอแล้วนะครับผมที่เรียกได้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเดินทางเนี่ยผ่านก้อนหินที่แบบมีฐานทัพของเขาอยู่หรือเปล่านะครับก็น่าจะเป็นช็อตนั้นนะที่แบบโชว์ให้เห็นถึงที่อยู่ของกอเนี่ยแล้วก็จะมีช็อตที่กอเนี่ยแบบเฮ้ยดูจะยังไม่ได้เป็นวายร้ายขนาดนี้แล้วก็เบื้องหลังเป็นดวงดาวเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็น moment ที่แบบเขาเนี่ยได้ตัดสินใจนะครับผมที่จะเลือกเส้นทางใหม่ให้กับชีวิตตัวเองอะไรแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตนะในช็อตนี้เนี่ยที่เรียกได้ว่าโอ้โหแบบอยู่ด้านหลังยังดูเป็นแบบหน้าดูเป็นคนอยู่ถูกไหมแต่แบบก็ดูเป็นความแค้นแล้วอะแต่ยังไม่ได้แบบสุดขนาดที่เราได้เห็นในช็อตอื่นๆนะครับผมซึ่งในช็อตอื่นๆเองเนี่ยเรามาเริ่มดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับว่ามีช็อตไหนบ้างไอช็อตลงไอการเดินทางของเขาเนี่ยก็น่าจะเดินทางผ่านไอยานอันนั้นแหละอันนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วก็ดูจะมีแค่นั้นจริงๆนะครับซึ่งทีนี้เองเนี่ยนะครับผมช็อตที่น่าสนใจต่อมาเลยเนี่ยก็คือการปรากฏตัวของเขาที่โชว์ให้เห็นหน้าตาเลยเนี่ยซึ่งก็โผล่มาเนี่ยเท่มากๆเลยถูกไหมนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าในเวลากอปรากฏตัวออกมาเนี่ยที่เป็นกอในแบบยุคปัจจุบันนะดูจะแบบว่าอยู่ในที่ที่มีแต่สีขาวดำตลอดเลยเนาะในยานของเขาเองเนี่ยนะครับผมก็เป็นเหมือนดาบเนโคซอสอะที่อาจจะเหมือนแยกตัวออกมากลายเป็นที่อยู่ของเขาก็ได้เพราะมันลักษณะเหมือนเป็นเถาวัลย์สีดำๆที่ขยับได้เหมือนเป็นเถาวัลย์มีชีวิตอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมก็คือใน comic เองอะตัวของกอเองไม่มีจมูกครับก็จะหน้าตาเหมือนวอลเดอมอร์นะครับผมแต่อันนี้เองเนี่ยไม่ได้เป็นการตัดจมูกออกไปนะครับเพราะว่าตัดจมูกออกไปเนี่ยอาจจะดูน่าเกลียดอาจจะดูไม่เท่นะครับผมก็เลยคิดว่าเก็บจมูกเอาไว้ดีกว่านะครับแล้วก็ในช็อตนี้เองเนี่ยที่หน้าเขาดูแบบบึ้งๆเศร้าๆที่อาจจะดูเหมือนแบบกำลังแบบพูดกับเหล่าฮีโร่อยู่หรือเปล่าในการต่อสู้สุดท้ายเนี่ยบางทีอาจจะเป็นช็อตที่เขาตายก็ได้นะเพราะเดี๋ยวนี้เองอะมาเวลชอบเอาช็อตอะไรแบบเนี้ยนะครับผมมาใส่ในตัวอย่างเว้ยไม่ว่าจะเป็น end credit ไม่ว่าจะเป็นช็อตจบอะไรแบบเนี้ยแอบเอาเนียนๆมาใส่ในตัวอย่างนะเพราะฉะนั้นเองนี่อาจจะเป็นช็อตที่เขาโดนแทงหรือเปล่าก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าเลือดก็ออกจากปากอยู่แล้วถูกไหมก็เป็นไปได้นะครับผมแต่อันนี้ก็บอกไว้ก่อนว่ามีความเป็นไปได้นะแต่อาจจะไม่ใช่แล้วจากนั้นเองเนี่ยเราก็จะได้เห็นช็อตเหยื่อของกอนะครับผมนั่นก็คือฟาริกา the Behemoth นะครับไอเทพตัวใหญ่ที่นอนตายอยู่นี่แหละซึ่งช็อตนี้เองเนี่ยก็มาจาก comic แบบเป๊ะๆเลยนะครับผมไอตัวนี้ก็เป็นเหยื่อของกอจริงๆนั่นแหละก็คิดว่าน่าจะถูกกอฆ่าตายไปเลยครับผมแต่อันนี้เองก็ไม่ได้มีอะไรพูดถึงเยอะเนาะเพราะว่าก็พูดถึงกันไปแล้วนะครับผมในแบบตัวอย่างที่แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าดูจะเป็นแบบเหมือนเหยื่อที่เอามาให้ดูกอเท่ๆให้ดูแบบโอ้โหมันเก่งจังเลยว่าฆ่าเหยื่อยักษ์ตัวขนาดนี้ได้ด้วยอะไรแบบนี้แล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นช็อตที่ไปยังโอลิมปัสแล้วนะครับซึ่งเรียกได้ว่าก็จะมีการใช้ค้อนแบบรูปแบบใหม่ของเจนด้วยนะซึ่งเท่มากๆเลยเรียกได้ว่าราวกับ shotgun เลยนะครับเพราะว่าตัวของค้อนโยเนียที่แตกออกเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้ส่วนที่จะแตกนั้นมันกระจายออกจากกันได้นะเจนเองก็สามารถทำให้ค้อนเองเนี่ยโจมตีหลายๆคนได้ในเวลาเดียวกันแบบพุ่งออกไปเป็นกระสุนเลยนะครับผมก็เจ๋งมากๆเฟี้ยวจัดๆนะครับผมช็อตนี้ แล้วก็เรียกได้ว่ามีการช็อตคุยกันฮาๆเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับก็จะมีกอเนี่ยโชว์พลังว่าเฮ้ยดูแรกๆอ่ะมันก็ดูเหมือนไอ้ตัวขาวๆไม่เห็นจะโหดอะไรเลยนี่หว่าแต่อันนี้เองอ่ะใช้ดาบเนโครซอสแทงดาวลงไปเนี่ยซึ่งเรียกได้ว่าดาวนี่แทบแตกเลยนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหพลังมันเวอร์วังอลังการสุดๆนะพลังของกอเนี่ยแต่อีกหนึ่งจุดที่ผมไม่สามารถไขได้นะครับก็คือแล้วถ้าแบบถูกเชิญไปที่โอลิมปัสตั้งใจเดินทางไปอ่ะจะมีการต่อสู้กันทำไมวะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอาจจะเข้าใจผิดอะไรกันสักอย่างอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ดูเหมือนว่านี่จะเป็นการประชุมของเราทวยเทพนะก็มีเทพอียิปต์ไปร่วมด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นเองอ่ะก็ดูจะไม่มีเหตุผลที่แบบบังควรเท่าไหร่หรอกนะครับที่จะมาสู้กันเนี่ยก็คงจะเป็นเหตุผลแบบปั่นๆอะไรแบบนี้เนาะแล้วสุดท้ายเองเนี่ยตัวของ Thor เองอ่ะก็ได้ถูกจับมาแล้วก็มีซุสเนี่ยปรากฏตัวออกมาถูกไหมซึ่งซุสเองก็โผล่มากับคณะเมียของเขานะซึ่งเมียแต่ละคนนี่คือสวยจัดๆนะครับผมก็คือเท่จัดๆเลยนะครับแบบเอ้ยดูเป็นแบบเทพขนาดแบบเทพรุ่นลุงอะแต่ก็ยังมีความเฟี้ยวอยู่อะไรแบบนี้แล้วหลังจากนั้นเองก็โชว์ให้ Thor เนี่ยนะครับผมเห็นถึงพลังเล็กน้อยนะครับผมในการที่จะปลดเสื้อผ้าของ Thor ออกซึ่งก็กลายเป็น Thor เวอร์ชันแก้ผ้านะครับแล้วก็แบบโอ้ทุกคนเป็นลมหมดเลยในแบบการที่ได้เห็นร่างกายอันเปลือยเปล่าของ Thor นะครับผมก็เป็นช็อตฮาๆที่ใส่มาเนาะแล้วก็เรียกได้ว่าจริงๆตัวอย่างมันก็จบลงเท่านี้แหละแต่ผมมาข้ามช็อตหนึ่งไปนะครับแล้วเก็บมันมาเล่าในอันสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือช็อตการต่อสู้ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการต่อสู้สุดท้ายระหว่างตัวของกอและวาคิลี่แล้วก็ Thor ทั้งสองคนนะครับผมก็คือเจนแล้วก็ตัวของ Thor โอดินซันนะก็น่าจะ3คนเนี่ยลุมกอนะครับผมแต่จุดที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นจุดที่บ่งบอกได้ว่าพ่อซุสของเราเนี่ยตายห่าไปแล้วนะครับก็คือวาคิลี่เองอ่ะใช้อาวุธเป็นสายฟ้าของซุสนั่นเองแล้วก็ในโลกที่แบบว่าดูจะเป็นเหมือนมิติอันนี้อาจจะเป็นแบบ God Bomb ของตัวของกอหรือเปล่านะครับผมที่อาจจะเป็นอาวุธลับอะไรแบบนี้นะครับก็เดาๆเอาไปนะแต่เรียกได้ว่ามันดูเหมือนว่าจะดูดชีวิตดูดพลังออกไปได้อะคือแบบทุกอย่างดูกลายเป็นสีขาวดำหมดเลยนะครับยกเว้นแต่อาวุธที่เปล่งแสงออกมาคือวาคิลี่เนี่ยส่วนอื่นๆก็เป็นสีขาวดำไปหมดเลยยกเว้นแต่สายฟ้าของซุสหรือแม้แต่ตอนตัวของ Thor เองเนี่ยนะครับผมที่ใช้ Stormbreaker เองอ่ะก็แบบมีแต่แสงที่เป็นสีออกมาจากแค่ตรงนั้นที่เหลือเป็นสีขาวดำหมดเลยนี่อาจจะเป็นพลังของดาบเนโครซอสที่ได้ถูกเอามาแบบปรับแต่งนะครับผมให้มันเข้ากับโลกของหนังหรือเปล่านะก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่บอกไว้เลยว่าโคตรน่าสนใจมากๆนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับผมก็คงจบลงแค่นี้นะครับกับบทวิเคราะห์แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการเจาะตัวอย่าง Easter Egg นะจุดที่น่าสนใจต่างๆของตัวอย่าง Thor Love and Thunder อันที่ 2 ที่เป็นการปรากฏตัวของวายร้ายตัวของกอมานั่นเองข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมก็มาจากช่อง New Rockstar นะครับก็ไปดูแบบฉบับภาษาอังกฤษกันได้นะครับก็แปลมาเพราะว่าผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเนาะก็อาจจะไม่เข้าใจก็เรียกได้ว่าแปลมาให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันง่ายๆนะครับแล้วก็อาจจะมีข้อมูลนิดหน่อยเนี่ยที่มาจากบล็อกอื่นๆนะครับผมหรือมาจากคลิปอื่นๆเช่นแบบ Screen Rant อะไรแบบนี้นะครับผมทุกคนคิดว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกมากันด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ